สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของการคำนวณค่า pH และ pOH นะคะทำไมเราต้องคำนวณหาค่า pH ด้วยนะคะ ถ้าหนูลองย้อนกลับไปตั้งแต่เรื่องที่เราคำนวณเรื่องอะไรนะ การแตกตัวของกรดเบสนะคะ ทั้งกรดเบสอ่อนกรดเบสแก่นะคะ หนูจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยตัวเลขของค่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่มันแตกตัวออกมาเช่น1คูณ10ยกกำลังลบ7 1คูณ10ยกกำลังลบ เท่าไหร่ลูกลบ10ลบ5นะคะ ซึ่งถือว่ามันน้อยมากๆเลยนะคะ เวลาเราไปบอกว่าไฮโดรเนียมตัวนี้แตกตัวออกมาอยู่ที่1คูณ10ยกกำลังลบ6นะ หรือ1คูณ10ยกกำลังลบ5นะ มันค่อนข้างจำยากนะคะเขาก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีอยากให้การบอกความเข้มข้นพวกตัวไฮโดรเนียมไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยมันมีความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะเขาก็เลยคิดการคำนวณค่า pH ออกมานั่นเองนะคะ ที่เราเคย รู้จักกันไปนะคะ ตั้งแต่สมัยประถมแล้วนะคะ ก่อนอื่น เดี๋ยวมาทำความเข้าใจค่า pH นะคะ ที่เราคุ้นๆกันก็คือมีตั้งแต่ 0 ถึง 14 นะคะ โดยถ้า pH นั้นมีค่า pH เท่ากับ 7 แสดงว่าสารนั้นมีความเป็นอะไรลูก เป็นกลางนะคะ มีความเป็นกลาง แต่ถ้ามันน้อยกว่า 7 นะคะ มันน้อยกว่า 7 แสดงว่าสารนั้นมีความเป็นกรดนะคะ มากกว่า 7 ก็คือมีความเป็นเบสนั่นเองนะคะ สมมุติว่าความเป็นเบสเนี่ย7เป็นกลาง ความเป็นเบสจะค่อยๆ ความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ pH 8 ก็ยังน้อยอยู่ 9 10 11 ก็คือความเป็นเบสมากยิ่งขึ้น ความเข้มข้นของเบสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในทางเดียวกันที่มันเป็นกรณีของกรดนะคะ ยิ่ง pH เลขต่ำๆ ความเข้มข้นของกรดก็จะมากนะคะอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเราต้องหาค่า pH ทำไมเราต้องบอกความเป็นกรด ความเป็นเบสหรือเป็นกลางด้วย pH เดี๋ยวทีนี้นะคะเราม.5 แล้ว เราจะต้องคำนวณหาค่า pH ให้ได้นะคะ อ่ะ การคำนวณหาค่า pH นะคะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณก็คือ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ หรือจะใช้เป็นตัวโปรตอนก็ได้ มันตัวเดียวกันเนาะ ความหมายมัน same same มันเท่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นถ้าหนูมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หนูก็สามารถหา pH ได้นั่นเองนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ1คูณ10 ยกกำลังลบ 7 ละกัน pH จะเป็นเท่าไหร่ หนูก็ตั้งเลย pH หาได้จากลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะอ่ะดังนั้นแทนค่าไปเลยค่ะ ลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็คือ1คูณ10 ยกกำลังลบ7นะคะ ลอการิทึมคณิตศาสตร์ม.4 ลูก ล็อก1ฐาน10 ได้ 0 นะคะ ต่อไปการคูณนะคะ ก็คือการบวกเนาะ บวกด้วยล็อก10 ยกกำลังลบ7ฐาน 10 ตบเลขชี้กำลังมา ลบลบ7กลายเป็นบวก 7 นั่นเอง ดังนั้น pH ข้อนี้ก็จะเท่ากับ 7 เป็นไง พอบอก pH 7ปุ๊บเรารู้เลยสารนี้เป็นอะไรคะ เป็นกลาง แต่ถ้าบอก1คูณ10 ยกกำลังลบ7ดูยากขึ้นไหมลูก มันดูยากถูกปะ1คูณ10 ยกกำลังลบ7 0.0000 มันยากนะคะ เราเลยบอกแบบนี้ง่ายกว่า อ่ะ ทีนี้ต่อค่ะ ถ้าสมมติว่า อ้าว แล้วทีนี้กรดบางเบสบางตัวมันแตกตัวให้ OH ลบ ทำยังไง หนูก็อาจจะใช้ค่าอะไรนะ สมมตินะหาตัวการแตกตัวของตัวแอมโมเนีย แอมโมเนียเจอน้ำได้ OH ลบถูกไหมลูก มันก็หา pH ไม่ได้นี่ทำยังไง อาจจะใช้ค่า Kw เข้ามาช่วยเพื่อให้ได้ไฮโดรเนียมออกมานะคะ เพื่อให้ได้ไฮโดรเนียมออกมาแล้วไปหาค่า pH ก็ได้นะคะ หรือเรามีสูตรอีกสูตรหนึ่งคือ สามารถหา pH ได้ก็คือหา pOH ถ้าเรามี pH ถ้าเรามีไฮโดรเนียมไอออนเราไปหา pH ถ้าเรามี OH ลบหรือไฮดรอกไซด์ไอออนเราก็มาหา pOH นะคะ แล้วสูตรว่าไงอะครู คล้ายๆกันเลย ลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบนะคะ สูตรนี้ใช้ยังไง สมมุติว่ามีสารสักตัวหนึ่งให้ OH ลบเรามานะคะ ความเข้มข้นอยู่ที่1คูณ10 ยกกำลังลบ8 โมลาร์ทำยังไงลูก ก็ทำเหมือน pH เลยค่ะ ว่า pOH นะคะ เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบ แทนค่าลงไปลูก ลบล็อก1คูณ10ยกกำลังลบ8ได้อะไรออกมาลูก pOH ได้ ตัวนี้ล็อก1ฐาน10ได้0 0บวก8ได้ pOH pOH เท่ากับ8 pOH เท่ากับ8ก็ยังดูมึนๆอยู่เนาะปกติเราใช้เป็น pH ถูกไหมคะดังนั้นมันมีอีกสูตรหนึ่งที่จะช่วยให้หนูหา ค่า pH ได้ก็คือ pH มันรวมกับ pOH มันจะได้14 pH รวมกับ pOH ได้14ดังนั้นหนูมี pOH 8 pH รวมกับ pOH แล้วได้14หนูมี pOH เท่ากับ8ดังนั้น pH หนูจะได้เท่าไหร่คะ14ลบ8ก็เหลือ7นั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าจะมีตัวไหนตอนนี้สามารถหา pH ได้หมดนะคะถ้าหนูมี OH ลบอยู่หนูสามารถไปหาไฮโดรเนียมก่อนได้สมมุตินะครูขออนุญาตหนูมี OH ลบอยู่ หนูสามารถไปหา โดยใช้ค่า Kw ในการหาไฮโดรเนียมไอออน แล้วคำนวณหาค่า pH ก็ได้ หรือหนูมี OH ลบนะคะหนูสามารถหา pOH ก่อน แล้วก็ไปหักออกจาก14นะคะเพื่อให้ได้ pH ออกมา ก็ได้ โอเคไหมลูกง่ายไหมคะ ง่ายเนาะเรื่องนี้ครูว่าง่ายนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่ากรณีที่มันเป็นล็อกเลขอื่นๆนะคะเช่นลบล็อกแล้วพอแทนค่าปุ๊บมันเป็น2คูณ10ยกกำลังลบ2ล็อก2คือเท่าไหร่มันไม่ใช่0แล้วถูกปะปกติล็อก1จะเป็น0ล็อก2มันก็จะมีตัวเลขให้ลูก โจทย์จะให้มาเลยนะคะโจทย์จะให้มาเลยเช่น ล็อก2เท่ากับเท่านี้นะคะหนูก็จะแทนค่าเท่านี้ไปเลยส่วน10ยกกำลังลบ2หนูก็ค่อยตกมาแล้วก็บวกลบกันเอา โอเคไหมคะตัวนี้จะมีค่ามาให้ในโจทย์เลยนะคะหรือว่าถ้าเขาไม่ให้แต่สามารถให้เอาเครื่องคิดเลขเข้าได้การสอบในโรงเรียนเนาะหนูก็สามารถกดล็อกด้วยเลขนั้นได้เลยนะคะล็อกที่มันไม่มีตัวเลขข้างล่างอะลูกมันคือล็อกฐาน10นะคะอ่ะทีนี้ ได้แล้วนะคะได้แล้วเดี๋ยวเปิดไปดูแบบฝึกหัดที่เราต้องเฉลยกันดีกว่านะคะเปิดไปหน้า6ลูกเปิดไปหน้า6นะคะซีกไฮโดรไลซีสนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องทำเดี๋ยวได้ทำลูกมาดูซีกค่า pH กับ pOH กันก่อนนะคะ ข้อ 1 บอกว่าจงคำนวณหา pH และ pOH ก็คือ 2 ตัวเลยของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเข้มข้น5คูณ10ยกกำลังลบ2โมลาร์นะคะพอหนูอ่านโจทย์ปุ๊บหนูตั้งสตินิดนึงโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นกรดหรือเป็นเบสลูกเป็น เบสถูกไหมคะถ้านำไปละลายน้ำแตกตัวให้โซเดียมบวก1กับ OH ลบ1ตัวนี้เป็นเบสแก่ด้วยแตกตัว 100% ดังนั้นมันมีเท่าไหร่มี5คูณ10ยกกำลังลบ12ลบ2ลูก มันก็แตกตัวให้2ตัวนี้เท่าไหร่ด้วยลูก5คูณ10ยกกำลังลบ2เช่นกันโอเคไหมคะ ดังนั้นตอนนี้เรามีข้อมูลของ OH ลบและว่ามันคือ5คูณ10ยกกำลังลบ2เราคำนวณหาอะไรได้ลูกหา POH นะคะ POH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของใครคะ POH ก็ต้องเป็นความเข้มข้นของ OH ลบนะคะแทนค่าลงไปค่ะลูกได้อะไร5คูณ10ยกกำลังลบ2อ่ะ ขึ้นจังเลย ตัวนี้ลบล็อก5ได้เท่าไหร่ลูกลบล็อก5ลบล็อก5อยู่ที่ 0.698 0.699 ครูขอปัดได้ปะ เป็น 0.7 เลย อย่าลืมลบข้างหน้านะลูกลบได้ลบ 0.7 ต่อไปตัวนี้10ยกกำลังลบ2ตก เลขชี้กำลังไปข้างหน้าค่ะลบลบ2กลายเป็นบวก2ดังนั้น POH ของเราจะอยู่ที่2ลบ 0.7 ขายกับข้าวเว้ย ได้ 1.3 ออกมา ได้ POH มาแล้วแต่โจทย์ถามไหมลูกโจทย์ถามด้วยปะโจทย์ถาม POH แล้วถามอะไรอีกคะ pH ทำยังไงดี หนูก็ใช้เลย pH รวมกับ POH ได้เท่าไหร่ลูกได้14 pH เท่าไหร่ไม่รู้แต่ POH อยู่ที่ 1.3 เท่ากับ14 pH ก็จะเท่ากับ14ลบออกจาก 1.3 ก็คือ ลบด้วย14 12.7 นั่นเอง12.7 ก็เป็นอะไรลูกเป็นเบสถูกไหมคะดังนั้นก็หาได้ทั้ง pH และ POH แล้วเป็นไงง่ายไหมหนูสามารถใช้ค่า Kw ในการหาไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็เอามาเทค pH ก็ได้คำตอบเหมือนกันเลยนะคะอ่ะข้อต่อไปลูกข้อ 2 จงคำนวณหาความเข้มข้นนะคะของ ไฮโดรเนียมไอออนถ้าให้ pH มาเฮ้ยถ้ามาแบบนี้ทำยังไงอะ เวลาเรา take log คือเรามีความเข้มข้นของไฮโดรเนียม แล้วลบ log ไฮโดรเนียมได้ pH แล้วถ้าย้อนกลับมาจะได้อะไร มันจะมีสูตรอันหนึ่งลูกว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียม หรือถ้าใครแม่นลอการิทึมหนูก็คำนวณได้ปกติเลยนะคะ สามารถหาได้จาก 10 ยกกำลังลบ pH และความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน หาได้จาก 10 ยกกำลังลบ P ไฮดรอกไซด์มาจาก OH นั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ ตัวนี้จับให้แม่น ตัวนี้จับให้แม่นนะคะ ลองมาคำนวณลูก เขาให้หาไฮโดรเนียมไอออน เขาให้ pH มา ซึ่งสูตรในการคำนวณก็คือ 10 ยกกำลังลบ pH pH ที่เรามีก็คือ 4.7 ตอบแบบนี้เลยไหมลูก มันอยากไป ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขกดให้หน่อยนะคะ 10 ยกกำลังลบ 4.7 ได้อะไรลูก ได้ประมาณ2คูณ10 ยกกำลังลบ 5 ขอสวยๆนิดนึง โอเคไหมคะ ก็ได้ออกมาดังนี้ เนาะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ โอ้ ดิสเต็ม ต้องซื้อใหม่แล้วเนี่ย ดิสเต็มเนี่ย สารละลายกรดไฮโดรไซยานิกนะคะ 0.05 โมลาร์ pH 5.4 ให้คำนวณหา Ka เอาทำไง เราจะรู้ Ka ได้ เราต้องรู้ไอ้ตัวไฮโดรเนียมก่อนเนาะ เรามีตอนนี้ข้อมูลเรามีความเข้มข้นเริ่มต้น ตัวนี้เป็นกรดอ่อนหรือแก่ลูก กรดอ่อน เรามี Ca แต่เรายังไม่มีอะไรคะ ไฮโดรเนียมไอออน แต่เรามี pH ดังนั้นค่อยๆคำนวณย้อนกลับไปนะคะ หา Ka อ่ะ มองภาพใหญ่ก่อน มองภาพใหญ่ ถ้าเราอยากจะรู้ Ka เราสามารถใช้สูตรอะไรได้ลูก ไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ square root Ka คูณกับ Ca ถูกไหมลูก ตอนนี้ Ca เราทราบไหมคะ ทราบ โจทย์ให้มา ถูกปะ Ka เราอยากหา เราต้องหาตัวนี้มาให้ได้ ซึ่งโจทย์ใบ้เรามาในเรื่องของ pH นะคะ อ่ะ มาคิดฝั่งนี้ค่ะ จากโจทย์ pH 5.4 ถ้าหนูจะหาไฮโดรเนียมไอออน หนูก็ใช้สูตรอะไรได้เลย 10 ยกกำลังลบ pH มันก็คือ 10 ยกกำลังลบ 5.4 กดเครื่องคิดเลขสวยๆนิดนึงลูก 10 ยกกำลังลบ 5.4 อยู่ที่ประมาณ 4 มัน 3.98 นะคะ ปัดเลย 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นั่นเอง พอได้แล้วทำไง พอได้แล้ว เอาไปแทนนะคะ เอาไปแทนคือไฮโดรเนียมไอออนอยู่ที่ 4 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 square root Ka เท่าไหร่ไม่รู้ Ca อยู่ที่ 0.05 ทำยังไงให้ root หายไปลูก ลบง่ายสุดหลอกนะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อให้ root หายไป ยกกำลังสองไปค่ะ ดังนั้นตัวนี้ยกกำลังสองได้อะไร 4กำลังสองเป็น 16 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 คูณ 2 เป็น 12 เท่ากับ Ka คูณกับ 0.05 เอา 0.05 ที่มันคูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นหาร จะได้ Ka เท่ากับ 16 คูณ 10 ยกกำลังลบ 12 หารด้วย 0.05 ได้ออกมาเท่าไหร่ลูก 16 หาร 0.05 อยู่ที่ 320 คูณ 10 ยกกำลังลบ 12 ปรับเลขสวยๆ ตามหน้าตา ได้เท่าไหร่ลูก เลื่อนจุดถอยหลังเลขยกกำลังเป็นบวก เลื่อน 2 จุดค่ะ 3.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ Ka ออกมานะคะ อ่ะ ประมาณนี้ข้อ 3 ต่อไปลูกข้อ 4 ข้อ 4 บอกว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริก pH อยู่ที่ 1 โอ้กรดค่อนข้างเข้มข้นนะคะจำนวน 10 ลูกบาศก์เซน เติมน้ำเป็นสารละลาย 100 ค่า pH จะเป็นเท่าไหร่ เติมน้ำไปแล้ว pH จะเป็นเท่าไหร่นะคะอ่ะเวลาคำนวณหนูต้องหาก่อน ว่าเดิมเนี่ยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมีเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วพอเติมน้ำไป C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่เราคิดย้อนกลับมาเป็น pH โอเคไหมคะอ่ะ step แรกหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมก่อนลูก เท่ากับ 10 ยกกำลังลบ pH ซึ่ง pH ของเราอยู่ที่ 1 ง่ายเลย 10 ยกกำลังลบ 1 ได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนออกมา 1 โมลาร์ในปริมาตรเท่าไหร่คะ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อมาเติมน้ำใช้อะไรลูกเรื่องการเจือจาง สูตรว่าไงคะเรื่องการเจือจาง C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ลืมหรือยังลูก C1 คือความเข้มข้นเริ่มต้นของไฮโดรเนียมไอออนก่อนนะ มันเริ่มต้นเข้มข้นอยู่ที่ 10 ยกกำลังลบ 1 มันก็คือ 0.1 นั่นเอง โมลาร์ใส่สูตรใส่หน่วยไปด้วย ปริมาตรมีอยู่ 10 cm กำลัง 3 ลูกบาศก์เซน ความเข้มข้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือมันเติมน้ำเป็นสารละลาย 100 cm กี่เท่าเนี่ย เติมน้ำเจือจาง 10 เท่านะคะ C2 เป็นเท่าไหร่ลูก 0.1 คูณ 10 หาร 100 ได้เจือจางความเข้มข้นก็ต้องลดลงได้ 0.01 โมลาร์หรือวงเล็บ1คูณ10ยกกำลังลบ2โมลาร์นั่นเองนะคะ ต่อมาเสร็จหรือยังลูก โจทย์ถาม pH ของสารใหม่ หนูก็คำนวณต่อ เฮ้ย แล้วเราจะรู้ pH ของสารใหม่ได้ไง เราก็ไป step ที่ 3 ค่ะ pH หาจากลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนอ่ะ pH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นเท่าไหร่ลูกไฮโดรเนียม1คูณ10ยกกำลังลบ2อ่ะ0บวกกับเท่าไหร่ตบกำลังลบ2มาเป็น2ได้0บวก2เพราะฉะนั้น pH เท่ากับอะไรลูก2จาก pH 1เจือจางก็ pH ลดลงไปเพิ่มขึ้นเป็น pH 2นั่นเองนะคะอ่ะง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้สำหรับการคำนวณหาค่า pH กับ pOH นะคะ สามารถไปหาโจทย์เพิ่มเติมทำได้นะคะ จะช่วยให้เราคำนวณได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับ pH กับ pOH นะคะ ปวดหลังจังเลย บ๊ายบาย